สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายนะครับ วิธีการติดฟิล์มกันรอยภายในแบบละเอียดนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราใช้น้ำผสมแชมพูนะครับ แชมพูเด็กจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะครับ เราฉีดเข้าไปที่บริเวณที่เราจะติดนะฮะ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ แล้วเอายางรีดเนี่ยปาดเพื่อไล่ฝุ่นออกนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือเพื่อเอาฝุ่นออกให้เยอะที่สุดนะครับ จากนั้นเราก็จะลอกฟิล์มออกมานะครับ พอลอกฟิล์มออกมาเนี่ยให้เราฉีดน้ำผสมแชมพูนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะฮะในการติดตั้งนะครับใช้ส่วนผสมอย่างเดียวนะครับ ก็คือน้ำผสมแชมพูนะครับโอเค เราจะฉีดน้ำที่ฟิล์มให้เยอะก่อนมาทาบนะครับ เพื่อที่เราจะไม่ต้องฉีดที่ตัวรถมากมายนะครับ เมื่อกี้ฉีดนะครับ ฉีดทั้งสองด้านเลยนะครับ ทั้งด้านบนและด้านกาวนะครับจากนั้นเราเอาฟิล์มมาทาบที่ตัวชิ้นส่วนภายในของเรานะครับ ระหว่างนี้เนี่ยเราจะสามารถจัดตำแหน่งได้นะครับ เพราะว่าเราใช้น้ำสบู่นะครับ ให้เราเลื่อนตำแหน่งให้ดีก่อนที่จะรีดลงไปนะฮะ จากนั้นเราก็เอายางรีดนะครับ ค่อยๆรีดน้ำออกนะครับสำหรับระหว่างติดตั้งนะครับ ถ้าเจอฝุ่นนะครับ สามารถใช้นิ้วนะครับ ฉีดน้ำสบู่ที่นิ้ว แล้วก็ยกฟิล์มขึ้นมา เอานิ้วไล่ๆฝุ่นออกแล้วติดลงไปใหม่ได้นะครับ สำหรับบริเวณข้างๆนะครับ เมื่อกี้ทางช่างใช้น้ำเปล่าใช่ไหมครับ ฉีดเพื่อที่จะให้ฟิล์มติดได้ง่ายนะครับ คือถ้ามีน้ำสบู่นะครับ ฟิล์มจะยังสามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ แล้วก็จัดตำแหน่งได้ แต่ถ้าเราลงน้ำเปล่าเนี่ย ฟิล์มจะติดหนึบเลยนะฮะ ซึ่งก็ถ้าเราต้องการจะยึดเนี่ยสามารถใช้ได้นะครับ สังเกตนะครับ เมื่อกี้ที่ช่างฉีดเนี่ยมันเป็นบริเวณที่ว่าไม่ได้มีอุปกรณ์ไฟฟ้าอยู่แล้วนะฮะ ด้านข้างเราจึงสามารถฉีดได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นคอนโซลที่มีอุปกรณ์ ไฟฟ้าเยอะๆ มีปุ่มเยอะๆนะครับ เราก็จะไม่ได้ใช้ตัวนั้นฉีดอัดเยอะนะครับ ค่อยๆรีดลงไป มันก็จะค่อยๆลงเองนะครับ ก็พยายามให้ ใช้น้ำน้อยที่สุดนะครับ สำหรับ รถทุกรุ่นที่เราขายฟิล์มเนี่ย เราก็มีการติดตั้งกับรถจริงแล้วนะครับ ว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ ติดตั้งมาหลายพันคันแล้วก็สามารถ วางใจได้นะครับ เพียงแต่ว่าเวลาติดตั้งให้ทำตามเรานะครับ ก็คืออย่าใช้น้ำเยอะเกินไปนะครับ เราก็ค่อยๆเก็บงานแค่นั้นเองนะฮะ ตอนนี้นะครับ แล้วก็ใช้ผ้าแห้งเช็ดนะฮะ ตามขอบ ตามจุดต่างๆนะครับ อันนี้ก่อนหน้าช่างมีติดตั้งส่วนด้านในตรงนี้นะครับ ก็เลยเมื่อกี้มีเช็ดนิดหนึ่ง อันนี้ติดตั้งไปแล้วนะครับ โซนสีเงิน นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ